สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำเบอร์รี่ชีสเค้กเริ่มแรกเราก็จะใช้ Oreo ห่อเล็ก 2 ห่อ ตูนใช้ทั้งส่วนครีมแล้วก็ส่วนตัวบิสเกตนะคะ ของตูนก็จะทำแบบง่ายๆ เอาลงเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะ จากนั้นก็ใส่เนยละลาย 65 กรัม จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน นำลงแป้นพิมพ์ เราใช้ตัวนี้เป็นฐานชีสเค้ก ใครจะใช้เป็นบิสเกตแบบธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่คนความชอบเลย จากนั้นก็อัดตัว Oreo ให้สม่ำเสมอกันแล้วก็ให้แน่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราแช่แล้วถ้าสมมติอัดไม่แน่นนะเขาจะแตก เรามาทำในส่วนของตัวชีสเค้กกัน เริ่มแรกจะใช้ครีมชีส 300 กรัม จะมากดเขาให้นิ่มก่อน จะได้ง่ายต่อการตีนะคะ จากนั้นก็จะใช้ heavy cream 200 กรัม heavy cream ใช้ที่อุณหภูมิเย็นนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันประมาณหนึ่งก่อน ตีให้เนื้อเนียนละเอียดนะคะ ให้เนื้อเนียนฟูประมาณนี้ แล้วก็ใส่โยเกิร์ต 200 กรัม ตีให้เนียนละเอียด จากนั้นใส่น้ำเลมอน 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เจลาติน 7.5 กรัมที่ตูนผสมน้ำที่ 75 ml ใส่กลิ่นวานิลาประมาณ 10 หยด ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเนื้อเนียนละเอียดแล้วเราก็จะเอาเขาเทใส่แป้นพิมพ์ เขย่าแป้นพิมพ์ค่อยๆเขย่านะคะ เพื่อทำการไล่อากาศ เนื้อชีสเค้กเราจะได้เนียนสวย แล้วก็ทำการปาดหน้าชีสเค้กให้เนื้อเรียบ จากนั้นนำไปเข้าตู้เย็นจนกว่าจะเซ็ตตัวนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมง เรามาทำในส่วนของเบอร์รี่ที่จะไว้ราดหน้านะคะ ใช้น้ำ 100 ml แล้วก็แยม ตูนใช้เป็นแยมแบล็คเบอรี่หรือว่าใครจะใช้แยมบลูเบอรี่ก็ได้นะคะ ที่ 100 กรัม เคี่ยวให้เดือดแล้วก็มีความเหนียวหนืดนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟใส่เจลาติน 2.5 กรัม ละลายเจลาตินให้เข้ากับแยมดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปราดในส่วนบนสุดนะคะของตัวชีสเค้กเรา เราต้องปล่อยให้แยมเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาราด ห้ามใช้แยมในขณะร้อนเด็ดขาดนะคะ จากนั้นเราก็นำเข้าตู้เย็นจนกว่าตัวแยมเราจะเซ็ตตัว เมื่อทุกอย่างเซ็ตตัวแล้วเราก็เอาออกจากแป้นพิมพ์ ดูชีสเค้กของเราหน้าตาสวยงาม แล้วก็นำมาตกแต่งผลไม้ ผลไม้ที่ตูนใช้วันนี้ก็คือบลูเบอรี่ ราสเบอรี่ แล้วก็ตัวมะเดื่อนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ใครจะใช้บลูเบอรี่เดี่ยวๆก็ได้ ราสเบอรี่เดี่ยวๆก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับตัวเบอร์รี่ชีสเค้กตูน น่าจะทำตามกันได้ทุกคนนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ เนื้อเนียนสวยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรของตูนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ